ดีจ้า สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สิบดาบขึ้นเตือนนะ แปดถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็ผู้หญิงปราบสิงโต ความหมายของไพ่แบบนี้เหมือนจะน่ากลัว แต่สุดท้ายเอาอยู่ควบคุมสถานการณ์ได้ ศัตรูแพ้ภัยค่ะ เลิศค่ะ สิบดาบเนี่ยหมายถึงศัตรูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูในที่นี้หมายถึงอะไร การโดนหลอก การโดนโกง การถูกทรยศ การถูกหักหลัง การถูกแทงข้างหลัง หรือแม้แต่ความผิดพลาด ไพ่ใบนี้หมายถึงการล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วย รวมไปถึงการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก หรือเรียกได้ว่ามีเรื่องจากเป็นจากตาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะทำอะไร ทำให้ความ ทำด้วยความรอบคอบ ทำด้วยสติ อย่าไว้ใจใคร งานประจำเนี่ย ถ้าเราเองต้องทำต้องรับผิดชอบอะไร ขอให้รอบคอบ ตรวจสอบตรวจเช็คให้ดี ท้ายที่สุดใจดีสู้เสือ เก่งแกร่ง ผู้หญิงคนนี้ปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า สิงโตคือสัตว์ดุร้าย สิงโตคือเจ้ากรรมนายเวร สิงโตคือคนคิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ สิงโตคือคนที่ดื้อพยศ หรือแม้แต่คนที่จะมางัดข้อกับคุณแต่คุณสามารถควบคุมสิงโตตัวนี้ได้ แสดงว่าไม่มีอะไร ไพ่ The Strength เป็นไพ่ประจำตัวของคนราศีสิงห์ จงอย่ากลัว ต้องสู้ ต้องมั่นใจ สติปัญญาความรู้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบของเรา เอาชนะศัตรูได้ แต่ย้ำ อย่าเปิดช่องว่าง ทำอะไรต้องรอบคอบ ไม่งั้นเขาก็แทงข้างหลังเราได้ แปดเหรียญ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ ถ้าเราจดจ่อกับงานที่ทำ เราจะมีความตั้งใจ ถ้าเรารักในงานที่ทำ เราจะไม่สนใจความวุ่นวายอะไรใดๆทั้งสิ้น ทำแล้วดี ทำแล้วมีความสุข ที่เหลือคือการเรียนรู้และพัฒนา สิบดาบอ่ะ อีกความหมายหนึ่งหมายถึงการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ ใครจะเปลี่ยนงานย้ายงาน อย่ากลัว อย่าดูถูกตัวเอง อะไรใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อาจจะท้าทายรอเราอยู่ก็ได้คนทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ระวังลูกน้องบริวารไว้ให้ดี บางทีเรื่องเงินเรื่องทองการยักยอกทรัพย์ การถูกขโมยถูกโกง ดูลูกน้องบริวารให้ดีๆนะคะ สำหรับเรื่องของความรัก ความรักมันจะมีอยู่สองเรื่องสำหรับคนที่โสด คนที่โสดจะมีคนเก่าๆ กลับมาวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ กลับมาง้อ กลับมาขอคืนดี กลับมายอมคุณทุกสิ่งอย่าง ก็ดูดีๆก็แล้วกัน บางคนสมควรให้อภัยไหม บางคนสมควรได้รับโอกาสไหม อาจารย์จะไม่ยั่วยุนะคะ คุณเองคือคนพิจารณา แต่ถ้ามันแทงข้างหลังเราแล้วว่านะ สันดานมันไม่ดีไปแล้วว่า อยากจะให้โอกาสมันมาแทงข้างหลังเราซ้ำสองหรอ ก็ต้องถามตัวเองดีๆนะ สำหรับคนมีคู่อาจารย์ขอทำนายสองกรณี กรณีแรกคือการนอกใจ ทรยศหักหลังซึ่งกันและกันกรณีที่สองอาจารย์ขอทำนายในมุมมองของคนรักมีเคราะห์เจ็บป่วย บางคนสูญเสียคนรัก อันนี้ไม่อยากจะพูดคำนี้เลย แต่บางทีไพ่แบบเนี้ยมันก็พูดยาก คำทำนายมันเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องจิตตก ไม่ต้องวิตกจริต เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยใจเย็นอ่อนโยน ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันการที่เป็นชาวราศีสิงห์แล้วจะเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่งเป็นคนเก่งเป็นผู้ชายที่แข็งแรงเนี่ยบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้เสมอไป สังเกตผู้หญิงปราบสิงโตอ่ะเขาไม่ได้ใช้อาวุธแต่เขาใช้ความรักเขาใช้ความอ่อนโยนความนุ่มนวลเอาชนะใจกันด้วยคุณงามความดีคนเราบางครั้งอ่ะมันจะเลิกเหี้ยได้เนี่ยเพราะมันแพ้ใจนะมันยอมความดีของเราเออมึงมึงเป็นคนดีมากกูไม่กล้าเลวกูไม่กล้าเหี้ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆก็ลองเป็นคนจิตใจดีเอาน้ำเย็นเข้าลูบก่อนก็แล้วกันถ้ามันไม่ work ก็บ้านใครบ้านมันนะจ๊ะสำหรับเรื่องของการเงิน การเงินอาจารย์เห็นโชคลาภแต่บางครั้งเนี่ยบางทีอาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นทุกขลาภหรือเปล่าเพราะมันเห็นสิบดาบสิบดาบเนี่ยมันจะเป็นความหมายของเรื่องของ การที่ต้องระวังอย่างแรกก็คือการโดนหลอกโดนโกงนั่นแหละเรื่องเงินเรื่องธุรกิจการติดต่อเรื่องผลประโยชน์พูดคุยเจรจาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์ขอให้มีลายลักษณ์อักษรถ้ามันไม่มีลายลักษณ์อักษรสัญญาใจสุดท้ายระวังโดนโกงได้ระวังโดนแทงข้างหลังได้โชคลาภมายังไงมาจากความเป็นความตายได้ยังไงก็คือหนึ่ง คนตายมาเข้าฝันสองก็คือไปงานศพสามโชคลาภที่เกิดจากมรดก มันจะมีอยู่สองแบบสามแบบนี่แหละเพราะฉะนั้นเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายก็ได้นะคนตายมาเข้าฝันก็เอาเลขเขานำไปซื้อหวยหรือมีเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของมรดกอาจารย์ว่า เรื่องเงินน่ะ ถือว่าดี คุณสามารถควบคุมรายจ่ายได้ดีและบริหารจัดการการเงินได้เป็นระบบเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกแทงข้างหลังหรือขัดแย้งกันเรื่องของผลประโยชน์เขาไม่จ่ายตังเขาไม่โอนเงินให้เขาไม่จ่ายค่าแรงเขาเบี้ยวเขาสั่งของแล้วไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเองต้องรอบคอบเก็บปลายทางช่วงนี้ก็ระวังตัวกันไว้บ้างหรือแม้แต่เรื่องของการสั่งของซื้อของออนไลน์อ่ะบางครั้งอาจจะได้ของไม่ตรงปกดูดีๆก็แล้วกันทำบุญเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้าไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือโคกระบือช้างม้าวัวควายอย่างเงี้ยได้หมดโรงพยาบาลช้างก็ทำบุญได้เช่นกันไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่เสริมดวงนะคะวัตถุมงคลอาจารย์เห็นเป็นไพ่ศัตรูนะ ศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัว เพราะมันจ้องจะแทงข้างหลังเรา หรือบางครั้งความหมายของไพ่เนี่ย มันหมายอาจจะหมายถึงเจ้ากรรมนายเวร บูชาพญานาคเราดียังไง ก็เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรไง คนที่คิดไม่ดีกับเรา คนที่จ้องจะทำร้ายทำลายเราเนี่ย เปลี่ยนเขาให้รักใคร่กลมเกลียวเรา ให้เขาเมตตาเอ็นดูเรา ให้เขาใจอ่อน ให้เขาอ่อนใจ เขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา เสริมดวงความรัก รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ คู่ไหนมีปัญหาบูชาแล้วดี รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันเหมือนเดิม ลูกน้องก็ได้ บริวารจะได้ คือไพ่ใบนี้มันเสริมความสามัคคีกอดกันรักกันแน่นแฟ้น ลูกน้องบริวารเจ้านายเพื่อนร่วมงานใช้ได้หมด หรือแม้แต่เงิน อันเนี้ยอาจารย์ค่อนข้าง confirm เรื่องเงิน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครบูชาพญานาคเงินเข้าตลอด ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง แคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาก็ได้ หรือพิมพ์สนใจบูชาพญานาคเข้ามาในช่องแชทก็ได้ สั่งได้ทั้งใน TikTok และใน Facebook นะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพระวังเจ็บป่วยเหมือนกัน โดยเฉพาะข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรบ้างล่ะ กระดูกสันหลัง จะก้มจะเงยจะยกของหนักจะอะไรใดๆ ก็ดูด้วยนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของการขอพรพระแม่ พระแม่เนี่ย สำหรับใครอยากจุดเทียนบูชาพระแม่ฝากรายชื่ออาจารย์ได้นะ ชุดละ เก้าสิบเก้า บาท ชุดละ เก้าสิบเก้า บาท จุดประทีปบูชาพระแม่ ผู้หญิงปราบสิงโตอ่ะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้มีพระแม่อุมาเทวีองค์เดียวเท่านั้น ใครนับถือแขกก็ลองไปไหว้พระแม่อุมาเทวีเสริมดวง ใครนับถือที่ไม่ใช่แขกก็ไปไหว้เจ้าพ่อเสือเสริมดวง แผ่เมตตาบ่อยๆ ช่วงนี้เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งศูนย์แปด เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งศูนย์แปด ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook ก็ได้ ทักแชท TikTok ก็ได้ใครอยากส่งกำลังใจ อยากส่งของขวัญ อยากสนับสนุนช่องอาจารย์ก็ทักแชทมาได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ สาธุ หนึ่งศูนย์แปด ร่ำรวยชนะสำเร็จนะคะ